รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณกรรมการทุกท่านที่เห็นศักยภาพของแพรวค่ะ ที่จะดำรงตำแหน่ง MissTourismWorldThailand ค่ะ ตื่นเต้นพอสมควรค่ะ ก็แบบขาสั่นเล็กน้อยค่ะ ตอนเชิญชุดราตรีแต่ก็แพรวแพรวก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ แพรวก็คาดหวังไว้แล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะ แต่ว่าอะไรจะเกิดก็แพรวก็ปล่อยให้เกิดค่ะ
วินาทีที่ประกาศว่าเป็นเรา เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
แบบตื้นตันใจค่ะแบบจะร้องไห้ ขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจเชียร์แพรวตั้งแต่วันแรกที่แพรวสมัครเลย แล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นทูตการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็ทุกคนคอยให้กำลังใจแพรวสนับสนุนแพรวคนที่ทุกคนที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ครอบครัวพี่น้องนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่คอยสนับสนุนแพรวมาโดยตลอด เพราะว่าถ้าไม่มีคนข้างหลังเนี่ยก็คือแพรวก็ไม่ได้มาถึงได้วันนี้ค่ะ
ครับวันนี้ก็รู้สึกหลังจากการเสร็จเนี่ยก็ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนที่ได้ตำแหน่งเนี่ยผมมองว่าเหมาะสมมากนะครับเพราะว่าเวทีเราก่อนอื่นต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าเป็นเวทีที่แตกต่างจากเวทีอื่นนะครับเวทีอื่นอาจจะเน้นเรื่องของความงามเป็นหลักแต่เวทีเราเนี่ยเราเน้นเรื่องของความสามารถนะครับเรื่องของแนวคิด attitude ต่างๆนะครับแล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเป็นคนที่สามารถที่จะถ่ายทอดนะความสวยงามของประเทศไทยความดีงามของคนไทยเนี่ยนะครับไปสู่สายตาไม่ว่าจะเป็นคนในชาตินะฮะหรือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้องแพรวเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่มีคุณสมบัตินะครับเพราะว่าจริงๆแล้วน้องแพรวเป็นคนที่พูดได้หลายภาษานะครับแล้วก็แล้วก็มีความสามารถในในเรื่องของกีฬาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมรู้สึกว่าน้องแพรวเป็นเป็นเป็นคนที่เหมาะสมมากๆครับตัดสินยากนะฮะเพราะว่าเวทีของเราเนี่ยเราพยายามที่จะเปิดโอกาสให้กับน้องๆทุกคนนะครับที่มีความสามารถเนี่ยเข้ามานะครับเราเราไม่จำกัดเราเราลดทอนข้อจำกัดไปเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนสูงเรื่องของอะไรล่ะหลายๆเรื่องที่ที่เวทีอื่นเขาเขามีข้อจำกัดกันนะครับเราต้องการให้เวทีของเราเนี่ยเปิดโอกาสสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับที่อาจจะไม่ได้ perfect มากมายนะครับในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับแต่ว่าเราพยายามที่จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าแนวความคิดนะครับของของความสวยของคนไทยอยากจะให้มารู้สึกว่าเเราสวยด้วยสติปัญญานะครับสวยด้วยความมั่นใจแล้วก็ความสามารถมากกว่าครับน้องๆเนี่ยก็จะเซ็นสัญญาอยู่กับ Miss Tourism World Thailand เนี่ยนะครับแล้วก็น้องๆก็จะมีภารกิจในการที่จะส่งเสริมโปรโมทนะฮะท่องเที่ยวจังหวัดต่างๆซึ่งน้องๆเจ็ดสิบเจ็ดคนเนี่ยก็เป็นทูตแต่ละจังหวัดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวทีนี้เราประกวดขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเป็นเครื่องมือแล้วกันนะครับให้กับให้กับรัฐบาลให้กับประชาชนชาวไทยนะครับที่จะเผยแพร่การท่องเที่ยวนะครับการของประเทศไทยซึ่งการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะเป็นการสร้างรายได้ จี ดี พี เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับประมาณสัก สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวถือว่ามีความสำคัญมากนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากเกิดโควิดมาเนี่ยครับยิ่งจำเป็นใหญ่ๆนะจำเป็นมากนะฮะที่จะต้องพึ่งพาน้องๆคนรุ่นใหม่ในการช่วยเผยแพร่นะครับซึ่งซึ่งเราต้องการให้น้องๆเนี่ยอยู่ในโลกของ influencer นะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของโลกออนไลน์นะครับซึ่งซึ่งตอนนี้สามารถที่จะน้องๆก็อาจจะสื่อสารได้ทั่วโลกครับโดยโดยโดยผ่านโซเชียลครับทางคุณจ๋ายเนี่ยครับก็วางโครงการไว้แล้วล่ะนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราได้ตัวแทนของประเทศไทยต้องส่งไปประกวด Miss Tourism World อยู่แล้วครับครับ
อย่างน้องแพรต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะเพราะว่าเป็นตัวแทนประเทศอ่ะเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วก็แบบต้องแบบไปสู้กับสาวงาม
เป็นเวทีระดับ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องยกให้พี่ศรีเลย <laughs> พี่ศรีช่วยเตรียมตัวค่ะ
เราต้องบอกว่าเราพบเจอน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนตั้งแต่วันแรกนะคะ จนวันนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็น้องแพรวเองเนี่ยเรียกว่าเป็น Miss Tourism World Thailand ต้นแบบของเราที่เราอยากจะบอกว่าฉีกทุกกฎของเวทีการประกวดมากกว่าความงามคือความสามารถ แล้วเราอยากจะให้น้องแพรวเนี่ยค่ะเป็นตัวอย่างของแรงบันดาลใจในการทำดีทำเด่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพในการเรียนกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทัศนคติที่ดีด้วยค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะคำว่างามเนี่ยมันไม่ได้งามเพียงแค่ภายนอก แต่นั่นหมายความว่าคุณค่าที่ภายในด้วย เพราะว่าช่วงเวลาการเวลามันผ่านไป แต่สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการเป็นนางงามคุณภาพนั่นหมายความว่าความดีมาตรฐานการทำงานแล้วก็การมีวินัย เพราะว่าโอกาสเนี้ยเขาเรียกว่าต้องอย่างที่บอกอะค่ะเบื้องหลังเรามีหลายร้อยคนกว่าจะสร้างโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์ได้ นั่นหมายความว่าคุณได้แบกรับความรับผิดชอบของทุกความหวังของทุกความรับผิดชอบของทุกหยาดเหงื่อแล้วก็แรงงานของคนทำงานนะคะ มาเป็น MissTourismWorldThailand ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนเลยค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเรารู้ว่ามันเป็นความฝันของผู้หญิงในการครอบครองมงกุฎเราในฐานะผู้จัดอะค่ะสร้างภาพฝันให้ทุกคน แล้วเราก็อยากทุกคนให้เติบโตแล้วก็ก้าวเดินไปกับเรา นั่นหมายความว่าเราสร้างสิ่งที่คุ้มค่า และเช่นเดียวกันค่ะ เราก็คาดหวังความมีค่าของคุณในการเติมเต็มเวทีการประกวดของเราเช่นกัน วันนี้เราก็จะได้ เจ็ดสิบเจ็ด ทูตการท่องเที่ยวที่อยากจะให้ทุกๆคนนะคะติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจ เพราะว่าสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนคือตัวจริงประจำเวทีของเราไม่ใช่เพียงแค่ที่หนึ่งของเรานะคะ แต่อยากจะให้ติดตามนะคะได้เลยว่าทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนจะปฏิบัติภารกิจนะคะสวยช่วยชาติได้ยังไงค่ะเนี่ยแน่นอนค่ะว่าผู้ประกอบการเรามองเห็นว่าไม่ใช่เพียงแค่ผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะ แต่รายย่อยด้วยรวมถึงท้องถิ่น อันนี้สำคัญมากเลย เจ็ดสิบเจ็ด ทูตการท่องเที่ยวของเราเนี่ยค่ะจะลงพื้นที่นะคะ ช่วยเหลือผู้ประกอบการแล้วก็ธุรกิจการท่องเที่ยว และธุรกิจที่เกี่ยวข้องอย่างแท้จริง จริงๆแล้วท่านไหนนะคะ มีความประสงค์หรือว่าต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการพรีเซนเตอร์เรามี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด ทูตการท่องเที่ยวค่ะที่สามารถนำเสนอนะคะ ทุกรูปแบบของธุรกิจการท่องเที่ยวให้ได้ค่ะ
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เชื่อมั่นนะคะในความพยายามของแพรวค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่แพรวมาสมัครก็ได้รับเอ่อ positive vibe จากทุกคนเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆในกองก็น่ารักกันมาก คือตอนที่เวิร์กช็อปกันร้องไห้หัวเราะอะไรด้วยกันผ่านกันมาหมดแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนแพรวค่ะ